สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์อีกแล้วครับ วันนี้นะครับขอแสดงความยินดีกับน้องๆผู้หญิงนะครับ ที่กำลังหางานอยู่ในตอนนี้นะครับ บริษัท TDM ไทยแลนด์จำกัดนะครับ ต้องการรับสมัครนะครับกำลังพลพนักงานฝ่ายผลิตเป็นผู้หญิงนะครับ ย้ำนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ วันนี้พี่ฮีโร่นะครับมาเจอแล้วนะครับ แต่โอ้ลมแรงมากเลย แต่ที่สำคัญคือรับเพียงแค่หนึ่งตำแหน่งนะครับหนึ่งอัตราเองนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับตำแหน่งงานว่างนะครับ รับสมัครพนักงานด่วนนะครับ พนักงานรายเดือน ฝ่ายผลิต1อัตรานะครับ ย้ำนะครับ รายเดือนนะครับ เข้ามาไม่ต้องผ่าน subcontract นะครับ เป็นพนักงานรายเดือนเลยนะครับ1อัตรานะครับ เพศหญิงเท่านั้นนะครับ อายุ 22 ถึง 35 ปี วุฒิม.3 ขึ้นไป สามารถมาทำงานเองได้นะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ Excel ได้นะครับ ประสบการณ์ 1 ปีขึ้นไปนะครับ สวัสดิการเป็นค่าอาหารกลางวัน เงินช่วยเหลือค่าบ้านนะครับ เงินช่วยเหลือค่าเดินทาง เบี้ยขยัน ปรับเงินประจำปี ทำงานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ หยุดเสาร์อาทิตย์ โอ้โห ปั่นข้าราชการ เริ่มงานเวลา8นาฬิกาถึง 11นาฬิกา10นาทีนะครับ สามารถติดต่อเขียนใบสมัครที่ป้อมรปภหรือสอบถามรายละเอียดได้ที่นะครับ นี่นะครับ 038 079 882 ครับ ย้ำนะครับ 038 079 882 นะครับ 8โมงถึง 17 นะครับ โทรมานะครับ เพราะว่าอะไรที่ผมย้ำนะครับ เพราะว่าผมวิ่งไปวิ่งมาผมก็หลงเหมือนกันนะเนี่ย ที่น้องๆหลายคนถามหานะครับ พี่ฮีโร่หาตำแหน่งงานของผู้หญิงให้หน่อยนะครับ ที่วุฒิการศึกษาไม่สูงนะครับ แล้วก็อายุน้อยๆนะครับ ไม่สูงมากนะครับ นี่มาเจอแล้วนะครับ เพศหญิงเท่านั้นนะครับ อายุ 22 ถึง 35 ปี วุฒิการศึกษาม.3 เองนะครับ แต่ต้องมาทำงานเองนะ ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ สวัสดิการดีดีมากเลย แต่เขาไม่ได้เขียนผลประจำปีเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาสมัครเองได้ที่ป้อมรปภนะครับ หรือน้องๆที่ไม่รู้จักเส้นทางนะครับ สามารถ อันนี้ฮีโร่ไม่แน่ใจนะครับว่าสามารถเช็คทางGoogle Map ขึ้นหรือเปล่านะครับ TDM นะครับ Thailand จำกัดนะครับ เพราะว่าฮีโร่เคยวิ่งมาเส้นเนี้ย ปกติฮีโร่วิ่งเข้ามา ไม่มีป้ายรับสมัครนะครับ ส่วนน้อยนะครับ แล้วละแวกนี้ไม่มีรับสมัครเลยนะ ส่วนนี้ไม่มีเลยนะ หายากมากงานสำหรับผู้หญิงนะครับ หายากมากนะครับ แล้วก็วันนี้มาเจอนะครับ ของดีนะครับเนี่ย รับเพียงแค่1อัตรานะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ บริษัท TDM Thailand จำกัดนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ สะดวกทักไปโทรไปเองเลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ ขอให้น้องๆที่ดูคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่า ตัวเองมีคุณสมบัตินะครับ สามารถมาทำงานเองได้ หรือว่ามีเพื่อนญาติพี่น้องนะครับ ที่กำลังหางานนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่กำลังดูตอนนี้นะครับ ลูกหลานกำลังตกงานอยู่ นี่นะครับ งาน ผมหามาให้แล้วนะครับ ตอนนี้ ตั้งอยู่ที่เฟส7นะครับตอนนี้ เฟส7แต่ว่า ผมก็เริ่มหลงแล้วตอนนี้ผมวิ่งไปวิ่งมาผมเริ่มหลงแล้วครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่รู้ว่าอยู่เฟส7นะครับ สามารถ น่าจะ search ไปทาง Google Map ได้นะครับ TDM Thailand จำกัดนะครับ บริษัทไม่ได้ว่าบอกไว้แล้วว่าบอกไม่ได้บอกว่าผลิตอะไรนะครับ ก็เข้ามาดูหน้างานเองนะครับ โอเค คลิปนี้ ก็ ขอให้น้องๆทุกคนนะครับ โชคดีนะครับ จากคลิปของฮีโร่นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ